สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะวันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะเป็นดอกกุหลาบนะคะ มาแนะนำค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ110เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ เหลือไว้ประมาณ3เซนติเมตรนะคะ ประมาณ3เซนติเมตรนะคะแล้วเราก็พับลงไปเลยค่ะ เอาปลายริบบิ้นที่เป็นด้านบนนะคะ เนี่ยด้านยาวกว่านะคะอยู่ด้านบน เส้นที่1เป็นฐานค่ะ นำเส้นที่2มาคล้องเส้นที่1ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่3นะคะเอามาคล้องเส้นที่2ลงไป เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะนี่ค่ะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่1ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะกางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ พอเราได้นะคะฐานแบบนี้แล้วเรามี4เส้นเราจะทำให้เป็น8เส้นนะคะฐาน8เพราะว่าเส้นหนึ่งอ่ะมัน มี2เส้นคู่กัน เส้นที่1พาดเฉียงขึ้นไปด้านบน เส้นที่2พาดเฉียงลงมาด้านล่าง เส้นที่3ก็พาดเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ เส้นที่4พาดเฉียงขึ้นไปด้านบนสอดเข้าไปตรงกลางของเส้นที่1ก่อน นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ วางลงไปนะคะ ตอนนี้เราได้ฐาน8นะคะแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ ต่อมา เส้นที่2ค่ะพาดทับเส้นที่1ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่3ค่ะพาดทับเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นที่4ค่ะพาดทับเส้นที่3ไปค่ะ1 2 3 4นะคะ ข้างล่างก็1 2 3 4เช่นกันนะคะแม่เหมียวขอเอา ดอกออกก่อนนะคะเกะกะ ค่ะ วางเส้นที่มือเราจับลงไปนะคะ เส้นแรกนะคะแล้วก็หยิบเส้นล่างเส้นแรกขึ้นมาค่ะ วางเส้นที่มือเราจับนะคะ ลงไปค่ะหยิบเส้นล่างเส้นแรกขึ้นมาเช่นกันค่ะ วางนะคะเส้นที่มือเราจับเส้นล่างเส้นแรก หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาค่ะ วางเส้นที่มือเราจับลงไปนะคะ หยิบเส้นล่างเส้นแรกขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ข้างบนก็1 2 3 4ข้างล่างก็1 2 3 4แล้วค่ะ วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะเส้นต่อมาทะลุออกช่องที่1เส้นต่อมาค่ะทะลุออกช่องที่1ทะลุออกช่องที่2เส้นสุดท้ายนะคะทะลุออกช่อง1ทะลุออกช่อง2ทะลุออกช่องที่3เรียบร้อยค่ะ เป็นผลส้มนะคะ ฐานเดียวกับส้มค่ะตอนนี้เราได้ส้มครึ่งลูกแล้วค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะเราพลิกกลับด้าน เส้นที่เราจะเริ่มคือเส้นนี้เรานับ1 2 3นำเส้นริบบิ้นพาดลงไปเลยค่ะหน้าเส้นที่3ปลายริบบิ้นอยู่นี่นะคะเนี่ยค่ะเอามือล็อกไว้นะคะ ทำแบบนี้5เส้นค่ะ เส้นที่เราทำเส้นนี้เราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3ค่ะ ปลายริบบิ้นเอามือล็อกไว้นะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะเราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3เส้นที่3แล้วนะคะ ต่อมาก็เป็นเส้นที่4ค่ะ เราทำเส้นนี้เราก็นับ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3ค่ะ เส้นที่4ค่ะต่อมาเส้นสุดท้ายเส้นที่5ค่ะ เราก็นับนะคะ1 2 3พาดลงหน้าช่องที่3เส้นสุดท้ายค่ะ ต่อมาเส้นด้านในสุดผ่านเส้นสุดท้ายทะลุออกช่องที่1เส้นด้านในสุดผ่านเส้นสุดท้ายทะลุออกช่อง1ทะลุออกช่อง2 เส้นที่3เส้นสุดท้ายเลย ทะลุออกช่อง1ทะลุออกช่อง2ทะลุออกช่องที่3เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนนี้พลิกกลับด้าน แม่เหมียวเริ่มเส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ เราจับริบบิ้นนะคะ พาดขึ้นไปด้านบน บิดเส้นริบบิ้นนะคะไปทางซ้ายมือ หลังจากนั้น พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นที่เราทำค่ะเนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นจะออกข้างๆเส้นที่เราทำนะคะนี่ เส้นแรกได้แบบนี้ค่ะอย่าดึงแน่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยว เส้นที่6ที่7ที่8จะสอดไม่ได้ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบน บิดเส้นริบบิ้นมาทางซ้าย หลังจากนั้น นำปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง แล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้น นี้ที่เราทำต่อมาก็สอดเส้นที่เราทำนะคะอันนี้เส้นแรกต่อมาก็สอดเส้นที่2สอดเส้นที่เราทำนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าเวลาทำนะคะให้วนรอบเส้นริบบิ้นนะคะ มาเนี่ยค่ะวนรอบกรอบเส้นที่1มา ต่อมาเส้นที่3ก็เอาขึ้นด้านบน พับริบบิ้นไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะเนี่ยค่ะวนรอบมานะคะแล้วสอดลงไปนะคะ สอดลงไปที่เส้นที่เราทำค่ะ ค่ะดึงออกมาค่ะ เส้นที่4จับขึ้นไปด้านบน บิดปลายริบบิ้นไปทางซ้ายมือ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นที่เราทำนะคะ เส้นต่อมาจับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางซ้าย นำเส้นริบบิ้นกลับลงมานะคะด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นที่เราทำนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนเราบิดปลายริบบิ้นไปทางซ้ายมือค่ะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นที่เราทำค่ะ มองยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆทำเส้นไหนก็สอดกลับไปที่เส้นของตัวเองนะคะ ต่อมา ขึ้นไปด้านบน บิดไปทางซ้าย พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นที่เราทำนะ ค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราทำเนี่ยวนรอบมานะคะ เส้นสุดท้าย จับขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นมาทางซ้าย จับเส้นริบบิ้นกลับลงมาทางขวา สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นที่เราทำเลยค่ะ บิดแล้ว โอเค เรียบร้อยค่ะ เส้นสุดท้ายแม่เหมียวไล่ดึงทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ เราต้องดึงเรียงมานะคะ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ดึงให้กระชับเลยค่ะ ทีนี้ก็ดึงให้กระชับเลย ไล่ทีละเส้นเลยนะคะ กระชับแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ อันนี้สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ สอดตามลายเส้นเข้าไปค่ะ ไปทะลุออกหน้าเส้นที่1หน้าเส้นที่2หน้าเส้นที่3นี่ปลายริบบิ้นอยู่นี่ค่ะ ดึงออกไปนะคะ ต่อมา เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ สอดไปเลยค่ะ หน้าเส้นที่1นะ เส้นที่1เส้นที่2หน้าเส้นที่3ค่ะ ดึงออกไป ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งหมด8เส้นค่ะ 3เส้นค่ะ เส้นที่4ค่ะ เส้นที่5ค่ะ เส้นที่6ค่ะ เส้นที่7ค่ะ เส้นที่8ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราเริ่มจากเส้นนี้นะคะเราก็จับริบบิ้นนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนเราพับริบบิ้นนะคะไปทางขวามือ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานอันนี้เส้นที่เราทำเรามาสอดเส้นที่2ค่ะ นี่ค่ะปลายริบบิ้นก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะอันนี้ยังไม่ต้องดึงให้กระชับนะคะ เส้นริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบน นะคะ เราก็พับริบบิ้นมาทางขวาหลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานของกลีบดอกถัดมาค่ะหรือเส้นถัดมานะคะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบนพับมาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ทำให้ครบทั้งหมด8เส้นนะคะ ทำให้ครบนะคะทั้งหมด8เส้นนะ เส้นสุดท้ายค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาถึงวิธีการสอดแล้วนะคะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ นำเส้นริบบิ้นนะคะสอดเข้าไปนำปลายริบบิ้นนะคะ เนี่ยค่ะจับปลายริบบิ้นนะคะมาทางด้านหลังแล้วสอดเข้าไปที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ ปลายริบบิ้นนี่ค่ะดึงออกมานะคะ อันนี้เป็นเส้นแรกนะคะเรายังไม่ต้องดึงให้กระชับนะคะเดี๋ยวเส้นสุดท้ายจะสอดไม่ได้นะคะ ต่อมาเป็นเส้นที่2เราดึงกระชับเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็สอดที่ฐานนำปลายริบบิ้นสอดที่ฐานในเส้นถัดไปค่ะ ดึงกระชับแล้วกดให้แน่นเลยค่ะ ต่อมาเส้นที่3ดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ ดึงกระชับแล้วกดให้แน่นเลยนะคะ ต่อมาเส้นนี้ สอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ ดึงกระชับแล้วกดให้แน่นเลยค่ะ ทำให้ครบนะคะทั้งหมด8เส้น มาถึงเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ เส้นแรกที่เราเว้นไว้เราก็ดึงค่ะดึงปลายย้อนหลังมา แล้วก็ดึงเนี่ยเส้นขึ้นมากดให้แน่น เราได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีกลีบดอกอีกหนึ่งชั้นนะคะ เริ่มจากนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะไปทางนะคะปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบนเราจับริบบิ้นนะคะไปทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ แต่ว่าสอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้นถัดมา สอดใต้ล่างเส้น นี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง นี่ค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะ ทีนี้ อันนี้เราไม่ดึงให้กระชับนะคะ เส้นที่สองค่ะ จับริบบิ้นนะคะมาทางขวาเนี่ยค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราพับไปทางขวาให้มันอยู่ใต้กลีบดอกนี้นะคะ กลีบดอกแรกที่เราทำนะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะให้เป็นแบบนี้นะ นี่อยู่ใต้ล่าง ต่อมาเส้นที่สาม จับริบบิ้นนะคะพับมาทางขวา พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างอันนี้อยู่ใต้กลีบดอกนะคะเนี่ยอยู่ใต้กลีบดอกนะ ต่อมาเส้นต่อมา จับริบบิ้นนะคะพับมาทางขวา จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างสอดลงไปที่ฐานค่ะ เดี๋ยวเราจะดึงให้กระชับนะคะแล้วก็ จะได้สอด นี่ค่ะ นี่นะคะ กลีบดอกก็จะเรียงกันสวยงามมากค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายนี่คือต้องสอดเข้าไปในหน้าเส้นแรกนะคะเนี่ยค่ะ นี่ เรียบร้อยค่ะทีนี้ก็ไล่ดึงทีละเส้นค่ะ นี่นะคะไล่ดึงไป ทีละเส้นทีละเส้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ไล่ดึงให้นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะนี่ค่ะสวยงามมากค่ะ ตัวไหนที่มัน ดึงแล้วมันเล็กไปเราก็คลายออกมานะคะไหนที่ไม่เท่าเพื่อนนะคะไม่เสมอกันกับเพื่อน ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เราจะเก็บ ปลายริบบิ้นค่ะ เราจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ3 เซนติเมตรนะ เหลือไว้ประมาณนี้แล้วก็สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ เส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้เราสอดไป เส้นที่เราทำนี่คือเส้นนี้เราสอดเส้นนี้ค่ะ สอดเส้นด้านหน้านะคะนี่ สอดไป เอามือกดไว้เลยค่ะ นี่ ต่อมาแม่เหมียวตัดปลายริบบิ้น เหลือประมาณนี้นะคะ แม่เหมียวขออนุญาตตัดให้หมดทุกตัวเลยนะคะเดี๋ยวสอดทีเดียวนะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้เราสอดเส้นแรกไปแล้วต่อมาก็เป็นเส้นที่สองค่ะเนี่ยค่ะสอดเข้าไป แล้วก็เอามือ กด นะคะ นี่ ก่อนสอดก็ดูก่อนนะคะว่ามันกระชับไหมนะ ดึงก่อนเอามือกดไว้ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้นะอันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึง เรียบร้อยแล้วนะคะดอกกุหลาบของแม่เหมียว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ